สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยปังปัง
คอยดังเปรียงเปรียง คอยมีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน
กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญดุลช่วย
ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
การขาย
เฮ้เฮ้
ขายดีขายดี
ขายดีขายดี
หากใครเป็นหนี้
ค่อยหมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน
ค่อยจงได้เงิน
หากใครคิดทอง
ค่อยทองเต็มไห
หากว่าท่านนอนหลับ
ขอให้จงฝันดี ตื่นมาอีกที ขอให้ชีวิตจงสดใส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ครูจอยขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวค่ะ
ใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
ปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
เฮ้
รวยปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ขอให้ดังเปรียงเปรียง
ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
ชื่อเสียง
จบเพลงนี้เราเริ่มกันเลยค่ะทุกคน เพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลานะคะ
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคน
อ๋อไม่ใช่
ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สักครู่เดียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าแชร์ไปในเฟซส่วนตัวได้ไหมนะคะ ขออนุญาตสักครู่เดียว ตอนนี้นะคะ Facebook นะคะ
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี สวัสดีค่ะ
รวยปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะท อะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่
โอเคนะคะ
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขออนุญาตทานกาแฟนิดนึง
ขอให้รวยขอให้รวย
สดชื่นมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูจอยมาในเพจครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะอ่า เมื่อคืนนะคะมีเด็กๆนะคะวันนี้ไม่มีนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยเมื่อวานนะคะอ่ะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ ขอบคุณเสียงเพลงอันทรงพลังของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะซึ่งเป็นไอดอลซึ่งเป็นคุณครูของครูจอยชุติกาญนะคะอ่า วันนี้นะคะครูจอยนะคะจะมาแบ่งปันในหัวข้อ หัวข้อ <laughs> หัวข้อที่เรานะคะถ้าเราจะรักใครนะคะคิดจะรักใครหรือคิดจะช่วยเหลือใครนะคะให้เรานะคะให้เรานะคะเริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนนะคะอืมนะคะ ไม่แน่ใจว่า หัวข้อถูกไหม <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียว อ่ะหัวข้อทุกนะหัวข้อนะคะเมื่อกี้ขอโทษที่ผิดค่ะทุกอย่างที่ทำนะคะให้เริ่มจากที่ตัวเองก่อนนะคะถ้าคุณคิดว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะคุณต้องเริ่มจากตัวของคุณก่อนนะคะคุณอย่าเริ่มจากที่ใครให้เริ่มจากตัวเองก่อนนะคะขออนุญาตนะคะ อ่าขออนุญาตนิดนึงค่ะอ่า ในอดีตนะคะครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะทั้งหมดสิบเอ็ดปีด้วยกันนะคะหลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือเป็นแม่ค้านะค่อนข้างจะมีเวลาจำกัดถูกต้องไหมคะอืมสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือสำหรับคนที่เป็นแม่ค้านะคะครูจอยว่านะครูจอยก็สามารถแบ่งปันเวลาได้นะอ่าสามารถเราจัดสรรเวลาให้กับตัวเองได้ต่อให้เราทำงานประจำอยู่ต่อให้เราขายของอยู่นะคะแต่ถ้าใจหนึ่งที่เราอยากจะกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะคุณจะจัดสรรเวลาให้กับตัวเองได้หลายได้อย่างลงตัวได้ง่ายมากๆค่ะทุกคนครั้งแรกๆที่ครูจอยทำครูจอยก็ แบ่งเวลาไม่เป็นเนาะอ่าแบ่งเวลาไม่เป็นหลังจากนั้นเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็เริ่มที่จะเข้าใจมากขึ้นก็เริ่มที่จะจัดสรรเวลาให้กับตัวเองได้นะคะเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะทุกคนอ่าครูจอยทำงานประจำ ขายของนะคะเวลาไม่ค่อยมีเลยนะคะไม่ค่อยมีเลยนะคะเออไม่มีเลยนะคะทุกคนทีนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเรานะคะตัวเราเนี่ย อยากจะ เอ่อเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์นะคะ ทุกอย่างที่ทำนะคะต้องต้องเริ่มที่จะจะเริ่มที่จากตัวเองก่อนนะคะ คุณชอบในสิ่งที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่า คุณชอบที่จะทำงานง่ายหรือเปล่า คุณชอบที่จะออกมาไลฟ์สดหรือเปล่า อย่าไปกังวลสงสัยว่าฉันไม่สวย ฉัน ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีต่างหู ฉันแต่งหน้าไม่เป็น ฉันไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นนะคะทุกคน ประเด็นมันอยู่ที่ใจเราค่ะทุกคน ถ้าใจเราพร้อมนะคะ พร้อมที่อยากจะเอามาไลฟ์สด พร้อมที่อยากจะแบ่งปันนะคะ อันดับแรกคุณต้องเรียนรู้ในสิ่งที่คุณจะทำก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำ คุณจะเริ่มชอบรักและก็หลงไหล หลงไหลคลั่งไคล้กับสิ่งที่เราทำ เราจะเริ่มมีความสุขนะคะ ทุกอย่างนะคะให้เริ่มทำด้วยความสุขนะคะ เริ่มจากจากที่ความสุข ความสุขคือตัวเราไม่ใช่คนอื่นนะ เริ่มจากตัวเรา เริ่มจากตัวเราเองก่อน เริ่มจากเรามีความสุขกับงานที่ทำ ประเด็นหลักเลย ทีนี้แพงมาก เริ่มจาก สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข สิ่งที่เราทำแล้วเราชอบ สิ่งที่เราทำแล้วมันใช่ นะคะ สิ่งที่เราทำแล้วเราเชื่อว่าเราขายได้ อืมครูจอยทำโดยที่ครูจอยไม่มีอะไรสักอย่างเลยครั้งแรก แต่ครูจอยมีความรู้สึกว่าความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเราต้องเริ่มจากตัวเราเอง ทุกครั้งไม่ว่าเราจะทำอะไร ทุกอย่างเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองเสมอ คุณต้องการไลฟ์สดเก่ง คุณจะต้องเรียนรู้ให้เยอะ นะคะ คุณต้องการขายเก่ง คุณต้องไปดูคนที่เขาขายเก่งเขาขายแบบไหน ขายยังไงทำยังไง อ่า แต่ถ้าวันนี้คุณอยากขายออนไลน์ แต่คุณไม่ออกมาหน้ากล้อง คุณขายได้ค่ะ ไม่ใช่ขายไม่ได้ แต่คุณจะขายยอดไม่ปัง ขายได้ช่วงหนึ่งก็ก็ดับไปนะคะ แต่การที่เราออกมาสร้างตัวตน ออกมาไลฟ์สดนะคะ อย่างน้อยๆตัวตนของเรามีนะคะ มีทุกวัน ออกมาทุกวัน ออกมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ครูจอยออกมาไลฟ์ทุกวันนะคะ บางทีอาจจะติดขัดบ้างนะคะ เหมือนเมื่อวานก็มีเด็กมาด้วย แต่ครูจอยก็ต้องไลฟ์ ครูจอยไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาหรืออุปสรรค แต่อย่างน้อยๆ ก็มีเด็กคนนึงเข้ามา เออมันก็ทำให้เอ่อดึงดูดคนได้ง่ายขึ้น อืม เราตีบวกมองบวกนะคะทุกคน อ่า ถ้าคุณคิดว่าถ้างานที่คุณทำเหมือนสมมุติว่าในในกรณีที่คุณคุณต้องการขายของออนไลน์ แต่คุณไม่มาโพสต์ คุณไม่มาเอ่อไลฟ์สด คุณไม่ไม่มีสักรูปที่จะ ให้เขารู้ว่าคุณทำอะไร คุณขายไม่ได้ค่ะทุกคน ทุกคนขาคุณต้องทำเมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ครูจอยบอกว่า คุณต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองก่อนเสมอ ไม่ว่าทำอะไร เริ่มต้นที่ตัวเอง รักชอบหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็ศรัทธา และเชื่อว่าฉันขายได้ เชื่อว่าฉันทำได้ เชื่อว่าฉันนี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำนี่แหละคือสิ่งที่ฉันปรารถนา นี่แหละคือสิ่งที่มันง่ายมันง่ายมากๆนะคะครูจอยบอกเลยว่าในสิ่งที่ครูจอยทำมันง่ายมากๆทำแรกๆยังไม่มียอดนะคะ บอกเลยว่าทำแรกๆยังไม่มียอด เพราะเขายังไม่รู้จักเรา เพราะเขาไม่รู้ว่าเราจะขายอะไร เพราะเขาไม่รู้ว่า ทำอะไรนะคะแต่พอเวลาผ่านไปเราผ่านไปผ่านไปที่เราทำการทำทุกๆครั้งที่เราทำมันจะไม่มีคำว่าศูนย์เปล่านะคะทุกคนแต่ให้อดใจรอนะคะอดใจรอนะคะทำต่อไปทำบ่อยๆซ้ำถี่เสมอทำแบบมีวินัยค่ะทุกคน แล้วผลลัพธ์มันจะกลับมาหาเราเองนะคะไม่มีอะไรค่ะที่เราทำแล้วไม่มีไม่มีอะไรกลับมาเลยเป็นไปไม่ได้นะคะครูจอยขายครั้งแรกครูจอยไม่ได้ขายจ๋าแต่ครูจอยมากินใช้ให้ดูขออนุญาตนะคะดื่มกาแฟไปด้วยนะคะเวลาไลฟ์สดเราก็ดื่มกาแฟของเราไปด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องบอกสรรพคุณแต่เรากินแล้วมันอร่อยเรากินแล้วหุ่นเราดี กินแล้วผิวเราสวย นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะเป็นการไลฟ์สดของเราแบบสไตล์ของเรา นะคะอ่าไม่ยากเลยเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะครูจอยถามว่าครูจอยชอบใน ในงานแบบนี้ไหมในครั้งแรกไม่ชอบค่ะทุกคนเพราะครูจอยทำไม่เป็น อ่ะบอกเลยว่าทำไม่เป็นแต่ ครูจอยบอกตัวเองว่าครูจอยทำงานหนักและเหนื่อยมาตลอดนะคะแบกปุ๋ยทีแล้วไม่รู้กี่ตันนะคะยกปุ๋ยไปส่งลูกค้ายกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงมันยากกว่ากับการมานั่งไลฟ์สดนะคะ สร้างตัวตนให้กับตัวเองเพื่อให้เขาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เขาต้องการจะซื้อสินค้ากับเรา มันง่ายกว่าเยอะง่ายกว่ามากแค่ คุณใช้ความอดทนในการเรียนรู้กับมันนะคะใช้ความอดทนในการที่ทำคลิปวิดีโอทำการไลฟ์สดให้กับตัวเองสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้เขาได้รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ แล้วทีนี้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะมีความมั่นใจลูกค้าที่ที่เห็นเราอยู่ใน Facebook หรือใน YouTube TikTok ไลน์ Instagram ที่เขาเห็นเขาจะมีความมั่นใจว่าเออเรากินใช้สินค้าจริงๆนะคะยอดคุณจะปังนะคะถ้าคุณทำแบบนี้อืมยอดคุณจะปังถ้าคุณทำแบบนี้นะคะอ่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆครูจอยอาจจะพูดสั้นๆเนาะไม่พูดยาวแต่เป็นคลิปที่ครูจอยทำแล้วไม่ได้ผลจริงๆในสิ่งที่ครูจอยทำนะคะครูจอยอาจจะฟังจากคนอื่นคนนู้นคนนี้มาแต่สิ่งที่ครูจอยได้คือผลลัพธ์ของตัวเองคือเราทำแล้วเราได้ผลนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำแล้วเราได้ผลลัพธ์เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้จริงๆอ่ะเราทำได้ แต่เราไม่กล้าที่จะทำแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องกลัวการไลฟ์สดเป็นการพูดอยู่คนเดียวนะคะ อ่าเป็นการพูดอยู่คนเดียวแต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าคนที่มาฟังย้อนหลังเราอะเยอะแยะมากมายนะคะเขาจะมาตื่นรู้กับคลิปเราคลิปใดก็คลิปหนึ่งหลังจากนั้นเขาจะตามเราเองนะคะเออเมื่อไหร่ที่เขารักและศรัทธาเราเขาก็จะซื้อมาเขาก็จะสั่งซื้อสินค้ากับเราแบบง่ายๆสบายๆเชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อนะคะอ่าไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยพูดนะแต่ให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำซ้ำถี่บ่อยแบบมีวินัยสม่ำเสมอนะคะอ่า สุดยอดสุดยอดคีย์นะคะวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะตอนนี้แล้วก็คนที่ฟังย้อนหลังด้วยนะคะครูจอยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะจากประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ได้รับมานะคะยอดคุณจะปังถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆยอดคุณจะดีถ้าคุณออกมาไลฟ์สดทำวิดีโอบ่อยๆนะคะสิ่งที่เราทำจะไม่มีคำว่าสูญเปล่าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยพูดแต่ให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ